ศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพบกันระหว่างฤทธิเดช ส.สมหมาย กับชาตินำชัย อภิชาติมวยไทย ยกที่หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายยังคงดูเฉิงกันอยู่ครับ ฤทธิเดชใช้ลูกถีบนำและเตะต่ำเพื่อเปิดทาง ขณะที่ชาตินำชัยก็ไม่ยอมง่ายๆครับ พยายามถอยตั้งรับแล้วหาจังหวะดักเตะต่ำสวน เข้าสู่ยกที่สอง ฤทธิเดชเริ่มเดินหน้าบุกมากขึ้นครับ แต่ชาตินำชัยยังคงป้องกันตัวได้ดีเยี่ยม ด้วยลูกถีบเข้าหน้าอกและการเตะเข้าลำตัวสลับบน จนมาถึงช่วงครึ่งยกหลัง ทั้งคู่เริ่มแลกหมัดและศอกกันอย่างดุเดือด สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนมวยทั่วทั้งสนาม และแล้วก็เข้าสู่ยกที่สามครับ ฤทธิเดชไม่รอช้า เดินเข้าหาทันที และใช้เกมวงในเข้าเล่นงานอย่างต่อเนื่องด้วยลูกเข่าและศอก จนกระทั่งได้จังหวะที่เด็ดขาดครับ ฤทธิเดชฟันศอกเข้าที่ใบหน้าของชาตินำชัยเต็มๆ กรรมการรีบเข้าเบรกและเข้าไปดูอาการของชาตินำชัยทันทีครับ และดูเหมือนว่าชาตินำชัยจะสู้ต่อไม่ไหวแล้วครับ กรรมการโบกมือยุติการชกในที่สุด
เป็นอันว่าฤทธิเดช ส.สมหมายเป็นฝ่ายชนะน็อกชาตินำชัยอภิชาตมวยไทยไปในยกที่สามครับ